ช่วงชัชวาลคงอุดมตอบจดหมาย
คุณผู้ชมคะในช่วงตอบจดหมายแฟนสยามรัฐนะคะโดยคุณชัชวาลคงอุดมเนี่ยมีแฟนรายการนะคะของคุณชัชวาลนะคะชื่อว่าคุณแฟนคลับคอการเมืองค่ะก็แสดงความกังวลค่ะในเรื่องที่ผ่านมานะคะมันมีอุทกภัยนะคะเกิดขึ้นค่ะในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือค่ะแล้วก็มีการ สร้างความเสียหายนะคะให้กับพื้นที่ปลูกข้าวนะคะของชาวนานะคะในหลายๆพื้นที่ทีเดียวค่ะคุณแฟนคลับคอการเมืองก็เลยเขียนจดหมายนะคะแสดงความห่วงใยถึงชาวนาไทยและก็ความกังวลต่อนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณชัชวาลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ ก็คุณแฟนคลับคอการเมืองเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่า พอรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยก็มีนโยบายที่จะเลิกการประกันรายได้เกษตรกรนะคะแล้วก็หันกลับไปใช้นโยบายจำนำข้าวแทนทีนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวิกฤตอุทกภัยหลายพื้นที่แล้วก็หลายครั้งเหลือเกินค่ะที่เกิดขึ้นนะคะแทบจะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยทีนี้เนี่ยพอยกเลิกตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็เป็นห่วงค่ะและอย่างนี้ชาวนาจะได้อะไรคะคุณชัชวาลเห็นยังไงคะในการที่ปรับเปลี่ยนนโยบายขึ้นมาแล้ว
เท่าที่รู้มาเนี่ยนะเพราะตอนนี้ก็ไป
ค่ะ
ปลูกข้าวเอง
ค่ะ
ปลูกข้าวเองให้กับเอาไว้แจกเวลาวันเกิดปีนึงก็แจก
ค่ะ
40,000 ถุง ก็ประมาณ
ค่ะ
200,000 โล ถุง 5 โล
ค่ะ
ทุกปี ซึ่ง ตอนนี้ปลูกไปแล้วได้มาอยู่ในมือแล้วอยู่ 50,000 โล
ค่ะ
ก็กำลังปลูกอีกที่หนึ่งซึ่งกำลังปรับพื้นที่อยู่อะไรอยู่ ก็ ทำคูคลองให้กับชาวบ้านบริเวณนั้นเข้ามาใช้ด้วย แต่
ก็คือทำระบบชลประทานเข้าไปเลยใช่ไหมคะค่ะ
ทำได้เลยโดยขุดในที่ของเรา
ค่ะ
หมดไป2 ล้านกว่า
อืม
ก็ตรงเนี้ยก็คิดว่า ถ้าทำปลูกแต่ละไร่นี่นะครับ ก็ประมาณ 6,000 ตีแค่
อืม
6,000 5,000 กว่า 6,000 ถ้ารับไปให้ 2,000 2,200 นี่มันก็ยังไงมันก็
ค่ะ
ชาวนาก็อยู่ไม่ได้
ยังอาจจะไม่พอนะคะค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเคยเสนอไป ถ้าหากว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยไหนๆรัฐบาลก็ประชานิยมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเวลาเขาไปกู้ธกส.มา ถ้าเจออุทกภัยอย่างนี้
ค่ะ
ทำไมไม่
เกิดเหตุภัยพิบัติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยกหนี้ไปเลยถูกไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วปีหน้าเขาก็ยังกู้มาทำนาได้ต่ออีก
อืม
แล้วปีหน้าดี คุณก็ใช้เฉพาะปีหน้า
ค่ะ
มันดีกว่าไหม ในเมื่อเราจะเป็นประชานิยมก็ทำให้มันประชานิยมไปเลย แต่มันก็ประชานิยมจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ไปเข้ากระเป๋าใคร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างวิธีการ
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็
มันตรวจสอบได้
ข้อเท็จจริงของ
เจ้าหน้าที่คนไหน
ชาวนาด้วยค่ะ
ทุจริตคดโกงร่วมหัวกับชาวนาคงไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องตัดหัว
ค่ะค่ะ อืม
ต้องเอาจริงๆอ่ะกฎหมายบ้านเรามันต้องเอาจริงมันถึงจะอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่าง
ค่ะ
เวลานี้ มีรับจำนำ
ค่ะ
ถ้าอย่างเราเนี่ยเรามีอย่างนี้อย่างของผมเนี่ยปลูกได้
ค่ะ
50,000 โล
ค่ะ
ถ้าเป็นชาวนาจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
รีบไปจำนำละ
อืม
เราไม่ต้องไปทำอะไรละไปแล้วถึงเวลาขายได้ไม่ได้เราไม่รู้เราก็จะปล่อยเลย
ค่ะ อืม
หรือไม่งั้นก็ รู้กับทางโรงสี
อืม
เราก็รู้กับทางโรงสีว่าอย่างนี้ ใช่ไหมรู้กันโอเคจบหรือ
ค่ะ
โรงสีรู้กับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
มีไม่มีก็ไม่รู้ใครมาจำนำเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ใช่มันก็คุมยากนะ คนไทยมันลำบากนะหัวขี้โกงมันเยอะเหลือเกิน
อืม ค่ะ
ต้องคนที่จะมาทันเกมพวกนี้มันต้องเป็นคนที่ เขี้ยวจริงๆ
ค่ะ
ต้องลงไปติดตามจริงๆต้องตั้งหน่วยตรวจสอบต้องอะไรละเอียดยิบ นะถึงจะ ยังยากเพราะเมื่อ รู้สึกว่าเมื่อสมัยที่แล้วของคุณทักษิณก็มี
ค่ะ
ไอ้ เนี่ยรับจำนำเนี่ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
กับโรงสีรู้กัน
ทุจริตค่ะ
ทุจริตก็มีแต่ ตัวเลข
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ลำบาก
ค่ะ
ฝ่ายเรื่องของอะไร
ประกันรายได้
ประกันรายได้นี่ก็เหมือนกัน
เกษตรกรค่ะ
ไปดูที่สุพรรณ
ค่ะ
เพราะที่ทำนาเองเนี่ยจะไปดูว่ามัน อยากจะให้ชาวนาเขาขายได้อย่างน้อยตามละหมื่นจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงถึงไปดูปรากฏว่าเวลาชาวนาเอาไป ชาวนาไม่มียุ้งฉางจะเก็บเนี่ยอย่างสมัยก่อนยังมียุ้งฉางเก็บ
อืม
เพราะทำกันไม่แค่กินแล้วเหลือก็ขายถูกไหมเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันชีวิตมันเปลี่ยนไปสมัยผมเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ตามแถว ไอ้บางกะปิลาดพร้าวเนี่ยบางกะปิเนี่ยวัดบุญทองหลางเนี่ย พี่ป้าน้าอาอยู่ที่นั่น ตอนนี้สงครามโลกครั้งที่สองก็อยู่ที่นั่น เห็นเขามียุ้งฉางเก็บ มีอะไรโอเคก็ที่เหลือก็นั่นมันสบายอ่ะคนสมัยก่อนอยู่อย่างที่หลวงท่าน พระราชบิดาท่านสบายเลยเศรษฐกิจพอเพียง
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สบายมากเลยมีข้าวกินมีน้ำในน้ำก็สะอาด
ค่ะ
สมัยนี้มันไม่ได้แล้วไงมันใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะ
ค่ะ
ลงพอ มันลงคลอง
ฝนตกมาก็ชะเหลืองคลองค่ะ
ปลากันหนีหมด ทุกอย่างเมื่อก่อนนี้ไปตกปลามาทำแกงส้มหลักกระเฉดแล้วได้หมดเลย
ค่ะ
สบายมากอยู่ได้
อืม
สมัยนี้มันไม่ได้เมื่อก่อนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอชาวนาเก็บเกี่ยวเสร็จ ชาวนาก็ต้องเอาขึ้นรถไปต้องเอาไปส่งโรงสี เขาให้ 5,800 ก็ต้องเอา
ค่ะ
จะขนกลับมาไม่มีตังค์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนไม่มีคุณธรรม เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่คือต้องมีคุณธรรมเลยนะคนที่มีอะไรเหนือเขาก็คุณต้องมีคุณธรรมด้วย
ค่ะ
ทำไมมันถึงอยู่กันได้อย่างเงี้ยจะทำไงให้เขาขายได้แค่10,000 เดียวไม่ต้องไป 15,000 หรอก10,000 เดียวจริงๆเนี่ยโหเงินจะสะพัดในจังหวัดนั้นแต่ละจังหวัด
อืม
เศรษฐกิจในประเทศก็ดีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้เนี่ย ไม่รู้นะเท่าที่เมื่อกี้พูดคุยกันบอกท่านอาจารย์คนนี้บอกว่า รัฐบาลพยายามที่จะ ทำเอง
ค่ะ
G2G
ค่ะก็ขายรัฐบาลต่อรัฐบาลค่ะขายตรง
แต่ทำไม่ได้
อืม
รัฐบาลเราต้องหาทางคุยกับเวียดนามเหมือนพวกโอเปกมัน
อืม
คุยกันเรื่องน้ำมันนะเราจะกำหนดราคาเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ยางเราข้าวเราเนี่ยทำได้เลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม อีกหน่อยเราจะเป็นมหาอำนาจ
ค่ะ
เพราะ คนต่อในโลกมันต้องเพิ่มขึ้นตลอด
ค่ะ
คนต้องกินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นให้ชาวนาเราเป็นเจ้าของที่ดินเอาไว้ทำยังไงอ่ะให้เขากลับคืนมาให้ได้
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลต้องคิดถึงตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นดีกว่า
ค่ะทีนี้คุณแฟนคลับคอการเมืองเนี่ยขออนุญาตแลกเปลี่ยนมาอย่างนี้ค่ะว่าเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะในเมื่อ คือก็ยังมีฝ่ายที่ยังอยากสมัครใจที่จะไปประกันรายได้อยู่
อืม
และเนี่ยก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ชอบใจกับนโยบายจำนำข้าวทีนี้จะเปิดอย่างนี้ได้ไหมรัฐบาลบอกว่าเปิดไปเลยเป็นโอกาสว่าชาวนาสมัครไปเลยนะคะใครอยากจะประกันรายได้ก็เชิญทางไปลงทะเบียนประกันรายได้
อืม อ่า
ส่วนใครที่อยากจะจำนำข้าวก็ลงทะเบียนจำนำข้าวแต่อาจจะมีการความยุ่งยากในการบริหารจัดการหน่อยแต่รัฐบาลก็มารองรับตรงนี้คุณชัชวาลเห็นยังไงคะ
ก็น่าจะทำได้นะเพราะในเมื่อเขาต้องการอย่างนั้นนี่เจ้าของนาเขาต้องการ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะ ส่วนแปลงนี้อยากจะให้ประกัน
ค่ะ
อยากทำแบบประกันก็โอเคแต่นี้อยากจะจำนำก็จำนำแต่ถ้าจำนำเห็นว่าจำนำแค่
ค่ะ
20% เนี่ย
ค่ะในที่รัฐบาลเข้าไปรับจำนำค่ะเข้าไป
ใช่ไหม 20% ของผลผลิตทั้งหมด
รับซื้อค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็คิดว่าพอรายได้มันจากการรับจำนำเนี่ย ชาวนามีรายได้ขนาดนี้ รายอื่นก็ต้องคิดว่าต้องขายได้ให้ได้เท่านี้ด้วย
ค่ะ
แต่ปัญหาว่าพวกพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขา คงไม่ใช่ไหม เพราะพวกนี้เขาไม่เสียสละ ถ้าเสียสละในประเทศเราถ้าเสียสละมันก็โอเคอ่ะนี่ถ้าอ้าวอยากจะ
ค่ะ
จำนำไป ถ้าถึงเวลาเขาไม่รับอ่ะ
อืม
มันก็ได้แค่นั้นจะทำไง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ดีจริงๆเนี่ยรัฐบาลจะต้องหาทางจริงๆเลย จะทำยังไง จะขายเขยตัดราคาอะไรกับต่างประเทศก็เอา
ค่ะ
ในเมื่อแล้วจริงๆต้นทุนชาวไร่ชาวนาประมาณ 6,000 รัฐซื้อมาเอง 10,000 เนี่ยขายได้ 20,000 กว่าขาย 15,000 ยังขายได้เลย
ค่ะ
ข้าวเนี่ยข้าวสาร แบบไม่ใช่ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิประมาณสัก 30,000 เนี่ยได้ 20,000 กว่าทำไมไม่เอา 20,000 กว่า หรือ 20,000 ได้ไหมจะตัดราคาก็ตัดกัน
ค่ะ
ก็ลองดูกัน
อืม
แล้วดูซิว่าข้างหน้าใครเป็นไง
ค่ะ
ก็ไม่ทำไปไม่ต้องจะไปขายจะไป ต่างชาติที่มาซื้อจะเป็นบริษัทเอกชนอะไรจะประมูลอะไรก็ช่างมัน
ค่ะ
สู้กันไปพักเดียวเดี๋ยวไอ้เวียดนามก็วิ่งมาขอเราเองอ่ะ
ค่ะ
เอางี้ไหมมารวบหัวกัน
ค่ะ
ต้องมองแล้วต้องรู้จักคิดอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้นะเรามาเพื่อนักการเมืองเก่าเรารู้เราจะทำไง อย่างไอ้พวกโกงนี่เรารู้เราจะแก้ไขยังไง
ค่ะ
ไอ้พวกที่ไปรู้กับโรงสี รับจำนำไม่มีแต่ตัวเลขเนี่ย เรียบร้อยหมดอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดียว ให้ลงให้ผมเป็นเนี่ย ดูที่มันจะโกงได้นะ
ค่ะ
การพนันโกงยิ่งกว่านี้ยังรู้เลย อยู่ห้องนี้ไปเล่นห้องนู้นออกเรายังรู้เลย แล้วไอ้นี่มันไม่รู้นี่มันแค่ประถมหนึ่ง
ค่ะ
สบายมาก
ค่ะก็เป็นข้อคิดนะคะฝากไปยังรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะดำเนินนโยบายนะคะในการจำนำข้าวเนี่ยก็ขอให้นะคะมีการนะคะอุดจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มจุดแข็งนะคะเพื่อผลประโยชน์ของชาวนาอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ มุ่งใน การที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติด้วยค่ะค่ะก็เป็นความเห็นจากคุณชัชวาลค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณชัชวาลมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ